สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบ้าบิน Channel แนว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 
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
วันนี้เราจะมาเล่นเกม Identity V อีกแล้วตอนนี้พีสั่งแล้วนะทุกคนตอนนี้ผมก็ เฮ้ มาอยู่ตอนเมื่อเช้าเนี่ยก็เป็น บ้าจริงไหมล่ะ สวัสดีฉันคือมาเองนะ มาเลย เจ้าเจ้าเจ้าอะไรนะ มาเลยเจ้าดอกไม้กินคน เราไป เราไปป่วนพันกันเถอะนะ แต่ก็ แต่ก่อนอื่นฉันขอปั่นเครื่องก่อนมันเครื่องไม่อยู่ตรงนี้นี่นะ แล้วทำไม เออคุณยายเองเหรอจ๊ะ ไว้หวัดไว้หวัดดีแพทเดอะด็อก ผีเสื้อแกเขากับตัวเลยนะ นี่อย่าพูดเลยฉันจะล็อกประตูอีเก๋ฉัน อีเก๋ อีเก๋เธออย่าพูดมากได้ไหมเพราะฉัน เอออีเข้าไปนะเธออีเข้าไปอีเข้าไป ปั่นกันเถอะอีเก๋ที่ปั่น โอ้โห มากันครบเลยจ้าแมรี่ เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม แมรี่แมรี่ฟุต เย่อย่างน้อยฉันก็ห่างไกลจากแมรี่ หวังว่าฉันจะไม่โดนตีจากเงา และหลังจากนั้นฉันก็จะปั่นนี่ก็แหลกจังเลย และฉันก็จะปั่น ปั่น แล้วอย่าบอกนะว่ายอนแม่หมดสาวมันอยู่ทางนั้นน่ะ เออช่างมันเถอะช่างมันเถอะฉันจะ ฆ่ามัน รอแมรี่รอมันทำร้ายแผลที่ก่อน คุณย่าคุณย่าแมรี่คุณย่าแมรี่ หนูก็แหลกจังเลยใครก็ได้ช่วยหนูทีหนูแหลก อุ๊ย ขอโทษนะเจ้า ตอนนี้ฉันขโมยคนอย่าง ตรงนี้ แต่ฉันก็ติดสติกเกอร์ไปปั่นไปอะไรก็ไม่รู้ไอ้ฉันเสียไอ้ฉันเอาเสียงเสียงคนมาทำไมเนี่ย สวัสดีฉันกลับมาแล้วฉันคือ มาธา ฮ่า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  ฉันจะไม่ วายไม่โดนแม่แมรี่วายไม่โดนไม่โดนแม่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 เหม็นแม่เหม็นอย่าแม่แมรี่แม่แมรี่มาม่าอย่าไปทางนู้นมาม่าอย่าไปทางนู้นอย่า อย่าไปทางนู้นผมบอกว่าอย่าไปอย่าไปอย่าไป อย่าไปทางนู้น ฉันจะช่วยเธอ รีบหนีไปก่อนที่ฉันจะก่อนที่ฉันจะฉันจะฉันจะฆ่าเธอ หนีไปให้ไกลเลย Pet the dog หนีไปให้ไกล อย่าหยุด ไร้วี่แววของ hunter อุ้ยมันมาแล้ว ถ้าฉันเอาเสียงอีนั้นมาทำไมอีกนะ ไอ้ฉันจะฉันจะหิว หิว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  เดี๋ยวมานะขอไปล็อกประตูก่อนโอเค ไว้แล้วฉันรับทำไมเนี่ย แล้วมาเห็นตัวนั้นฉันก็บอก ฉันไปก่อนนะ อู้ นี่เป็นที่ประตูวาร์ปชั้นดี ฉันเยี่ยมยอดกระเทียมดอง แมว ถ้าเกิด อุ้ยมันยิงไปแล้ว มันตีไปแล้วทำไงดี อีเก๋เรายืนเผชิญหน้ากัน เดี๋ยวแม่เมลีนอุ้ยแล้วฉันลงมาทำไม ฉันหนีไปก่อนแล้วนะเธอฉันหนีไปก่อน เกนี่ไม่หล่อเพื่อนเลยเนาะ เออ นางตำแย ฉันจะเรียกเธอว่านางตำแยกันแล้วกัน
ฉันไม่ใช่หมอตำแยซะหน่อยฉันชื่อลำยอง
ลำยองนะมันชื่อเอมิลี่
จริงด้วยสิฉันเอาเธอเข้าไปอีกแล้ว
ก็แกเป็นอีโง่ไง
แล้วทำไมเธอต้องเอาเสียง mechanic ล่ะ
ก็ก็ก็มันคุ้นชินนะเธอ
เอาเสียงใหญ่โคเดเนตต่อยเสีย
ก็ก็ก็เหมือนอีกุลก็เหมือนก็เหมือนก็ก็เหมือนใครวะฉันลืม
วิญญาณ
ก็เหมือนอีวิญญาณนั่นแหละ อันน่ะมันยังเอาเสียงฉันไปเลยตอนนี้ฉันต้องเอาเสียงแมคคานิกมาใช้เนี่ย ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย แกนั่นแหละนางตำแยแกไม่สวย ฉันผิวขาวผุดผ่องแต่แกนั่นสิผิวดำอย่างกับลิงชิงแพนซี
เอออย่าเถียงกันไปแล้วฉันมาแล้วเนี่ยอย่าเถียงกันดิ
เออเอออย่ามาเสือกดิอี อีใบตองแห้ง
ว่าใครเสือกกันฮะอยากเจอเหรอฮะ
แกนั่นแหละเสือก
ฉันไปดีกว่าฉันไม่อยู่ฉันไม่อยู่ด้วยดีกว่า
วิ่งหนีไปให้ไก่ จ้างให้ฉันก็ไม่ช่วยเธอหรอก
เออที่พูดกับเพื่อนนี่พูดดีจังเลยนะแม่คุณ
ฉันไม่ใช่ ฉันไม่ใช่
อ้าวพวกเรามาแล้วจ้ะ
เก๋มึงป่านอีเก๋แกป่านเถอะเดี๋ยวกาแกจะขึ้นหัวเอา แล้วมันจะขึ้นหัวพอแกเอา ทำไมไม่ป่านเออทำไมไม่ป่าน
ฉันไม่อยากปั่นฉันไม่อยากปั่นกับเธอ
ปั่นก็ไปไกลๆ ไปเลยใบตองแห้ง
พวกเราไม่อยากปั่นกับเธอ
อ้าวฉันงั้นงั้นฉันก็ไปด้วย หวายแม่คุณหวายอีแม่มา น้ำหอมไปเลยน้ำหอมฉันไม่ช่วย
อิสเน่
อีซันเน่ อีนางซันเน่
เขาได้สัตว์เลี้ยงผีเสื้อกันหมดเลยทำไมเราใช้อันนี้อันเดียวเนี่ย ไม่มันพังเครื่อง
ทำไมต้องตีหนูด้วยคุณแม่
หนูลอกเลียนเสียง mechanic มาไงจ๊ะ
จ้างให้ก็ไม่โดนหรอกคุณแม่
โอ้ยอย่าว่าเป็นไหนเลยไม่ใช่กระจกหดนะจ๊ะ
ไม่โหด
งั้นแม่ก็จะใช้กระจกอันนี้แหละตีหลังลูกเองนะจ๊ะนะจ๊ะ
วายไม่โดนวายสมน้ำหน้ากำลังหัวจ่อไม่กินแครอทกินผักของดี
เรื่องของแม่นะแม่ไม่กินผักไม่จะกินก็เรื่องของแม่ จมูกแม่อ่ะ
จะหอกก็หอก
ดังแม่แมบแล้ว
จะหอกก็เรื่องของแม่
ดังแม่แมบหมดแล้ว
แมบก็เรื่องของแม่
โรงพยาบาลบ้า
โรงพยาบาลแหละบ้านหนู วายวายมันมา
ทับจมูกแม่แมบแล้วยังจะมาฆ่าแม่อีกเลยโอ้ยลูก
หนูกะจะช่วยเพื่อน แต่ทำไมแม่ไม่ให้ช่วย หนูเป็นคนดี
ก็ลูกทับจมูกแม่แมบไงจ๊ะ ล็อกประตูอ่ะเออไม่ทันแล้วจ้า
อีแพ้ทำไมแกไม่ใช้กระจกดวงใหญ่ฮะทำไมแกไม่ใช้โอ้โห อีอีนี้โดนแน่เลย มันโดนแน่เลย โดนแน่เลย โอ้โหไม่โดน ยังไงก็ไม่โดน มันโง่
ไม่ลุกเองล่ะ
แม้มันโง่
เออกระจกแม่ไม่ใช้ไม่เป็นจริงๆด้วยแฮะว้าอย่าทำเจ้านายฉันนะฉันจะกัดแกดูฉันเสกัดลิ้นตัวเองอ่ะ เจ้านาย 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 มาผมด้วยผมจะกัดลิ้นตัวเองให้คุณดู อย่าเอาเจ้านายผมไปไม่ผมจะกัดคุณและจะกัดเธออีก
คุณแม่โง่ โง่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 
ฉันจะกัดเธออีกแก
โง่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 มากมากโง่มากมากโง่จริงๆโง่มากมากโง่จริง
พวกเรามาอยู่รวมกันในนี้ เร็ว
ขอบคุณมากนะใบตองแห้ง
เป็นเพราะผมเองครับคุณแม่ผมเรียกเข้ามาแล้วผมก็กัดอีแก่นั่นจนหน้ายุบไปเลย
ดีแล้วที่เรียกอีแก่น่ะ ไม่งั้นแม่ตายแน่เลย
แม่ครับผมจะกัดมันให้อีกครั้งนะ
อย่าตีอย่าตีหนูนะหนูหนู
ตีจันอีกสักทีหน้าโลกตุ้ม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 
หนูมีของรุนแรงในมือนะ
แค่ปืนยิงพวกจะทำอะไรแม่ได้แม่เป็นผีนะลูก ลูกลืมไปแล้วเหรอ
จะยิงให้ตะเข็บขาดเลย
เจ้านายครับผมกัดลิ้นตัวเองอีกแล้ว
จะกัดก็กัดเถอะเดี๋ยวกลับบ้านไปฉันให้กินพืชต่อนะ
ทำไมคุณแม่ไม่ไปปั่นเครื่องแล้วล่ะครับเครื่องที่แม่ปั่นเกือบเสร็จแล้วล่ะ
คิดว่า แต่อย่างน้อยฉันก็ปั่นเครื่องนี้เพราะมันปลอดภัยมันปลอดภัยต่อสังคมแล้ววีรศักดิ์ พี่กี่แกก็ปั่นทำไมแกไม่ปั่นมายืนโชว์ชุดอะไรนี่อีก
เออฉันอุตส่าห์มาช่วยเธอนะ
เออฉันขอโทษ แต่ตอนนั้นฉันจำได้นะว่าเธอใส่สกินสวยมาน่ะแล้วหลังจากนั้นเธอก็แล้วหลังจากนั้นเธอก็โดนหัวหลังจากนั้น แม่แมรี่ก็มา
อย่ามายุ่งกับเจ้านายฉันไม่นักปรุงน้ำหอมเธออย่าตายนะ
โอ้โหแม่พังเครื่องหนูอีกแล้ว นี่ไอ้พืชแกอยู่ดีๆนะไม่งั้นเดี๋ยวเขาเห็นกันหมด
เห็นก็เห็นไปสิผมจะกัดมันเจ้านาย
จะกัดจะกัดอีแก่นะจนคอมันหลุดเลยเหรอ
มันมาแล้วเจ้านาย นักผนวดเจ็บไปแล้วนะเจ้านาย
ไปไล่อีเก๋ก่อนเลยเดี๋ยวฉันยิงให้เธอ
ปล่อย
อย่ายิงหนูนะหนูมีของมีคมในมือนะไม่ใช่มีคมสิ
มันไหล ไป ปล่อยมันไหลไป
หนูมีของรุนแรงในมือนะ
ปล่อยมันไหลไป ปล่อยมันไหลไป
ฉันจะ
ปล่อย
ลาลาก่อนนะนะ
มันไหล ไป
ลาก่อนนะใบตองแห้ง
เราก็จะปล่อยมันไหลไป
ที่ฉันขอหาของกันนะเผื่อฉันเจอปืนอีกบอกหนึ่งแล้วฉันก็จะมา
เจ้านายจะได้ผัวละครับ
ไม่ฉันฉันไม่ใช่จะได้ผลฉันอยากได้ปืนอีกบอกหนึ่งฉันจะเอาไปยิงยิงจนคอปิ้ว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 เลย
คุณจะเป็นคุกกี้รสข้าวไรเหรอ เดินน้ำท้องมา มาเจ้านายเจ้านายอย่าตายนะเจ้านายเจ้านาย เจ้านายอย่าตายนะ
ยายแก่งำเหงือกนี่ฉันไม่สนใจมันหรอก
มันลากมาหาเจ้านายใช่ไหม
โน
ผมจะกัดลิ้นมัน
ไม่ต้องกอดหรอกลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหาว่าบ้ากันหมด
ดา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 
แกก็บ้าพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านไปฉันให้กินอาหารต่อ
ดา ดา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 
สดสดเสียว วิ่งวิ่งวิ่งเลยคอก่อน ทำไมแกต้องวิ่งเงยคอด้วยฮะ
เขาเปิดประตูฝั่งนั้นเสร็จแล้วนะเจ้านาย คุณแม่
สวัสดีใบตองแห้ง
ฝั่งนี้ยังไม่ได้เปิดเลยจ้ะ
ฉันได้เปิดจ้ะ เอาแล้วไป
เออเอาเพื่อนรหัสอะไรหรอ
รหัสหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสอง
สวยจริงๆเลยจริงนะไอ้น้ำหอมจริงนะไอ้น้ำหอมจริงนะไอ้น้ำหอมจริง
เย็นนะถ้าเกิดถ้าเกิดคุณแม่มาฉันจะยิงในไซส์แตกเลย
คุณแม่มาแล้ว ช่วยฉันด้วย เป้ง
ปุ้งลงไปป่องปังปิ้งปิงโป้ปิงปังปิงปองปิงลาลองงีมองงีนางีมอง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  ฉันออกไปก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันจะเดี๋ยวฉันรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย
ช่วงส่องผี
ช่วงส่งพี่ ออกกันหมดแล้วจ้า เลือกเขาไม่ได้สักคนเลยลูก ช่วยแม่ด้วย ฉันจะเอาอีกแต่นี้ก็แล้วกันนะ ฉันเดี๋ยวฉันจะเอายาวๆฉันจะได้ดูแบบจุใจไปเลย แกซ่ายินทอง แล้วว่าเธอคนตัดอย่าพูดเยอะ
โอ้มันลำบากคนตัดเดี๋ยว
และสีเสื้อแคนสันมันมีอะไรฮะ และสีเสื้อแซนสันมันมีอะไรฮะ สีเสื้อแซนสัน ส่วนลดของตกแต่งกำจัดเวลา โอ้ฉันเห็นผู้คุมเกะอะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ห้าแปดแปดแปดตอนนี้เหลือหกหกหกตาลักน้องน่ารัก
น้องนักเรียน
อืม คุณ ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย คุณแม่โดนจับใส่กรงซะแล้ว แย่นะ นี่อะไรเนี่ย Jack O'Lantern Smiley face ทำไม smiley face ทำเป็นฟักทอง
ก็สกินมันไงแยงเอา น้องจักาน่ารัก
น่าเกลียดจะตาย
น่ารักน่าชัง
น่าจองมากเลยจ้ะ กาลาเทียอีค่ะ มันมองอีนะ ฉันอยากได้ skin แกมากเลย ฉันจะต้องเก็บแกอีกแน่รีบๆเล่นสิเฮ้ย
ฉันอยากดูแล้วนะ
เออ วันนี้ ได้ใหญ่
แล้ววันนี้เราจะมาขายของกันนะ
ขายของขายเขิงเลยเลิกขายของก่อน
วันนี้เราจะมาขาย วันนี้เราจะมาขายอะไรดี แต่ก่อนอื่นต้องรอลูกค้ามาก่อนรอลูกค้ามาก่อนรอรอลูกค้า
ตอนนี้ฉันจะเป็นหมีนะเฮเวียฉันจะเป็นหมอฉันจะไปป่วนเธอ
เราจะมาขายวัคซีนซิโนแวคกันนะคะ มาพบกับเจ้าทีวีได้ใหญ่ วันนี้เราจะมาขายวัคซีน
วัคซีนซิโนแวคนะคะวันนี้เราจะมาฉีดให้ผู้คนดูค่ะว่า
มันเป็นยังไง นี่ค่ะผู้ทด
เฮ้ย โอเลี้ยงโอเลี้ยงโอเลี้ยงแกเอาแกเอานกฮูกมาทำไมเหรอโอเลี้ยงเขาไม่ได้เอามานะเขาไม่ให้เอามา
เธอหมออีกคนน่ะ มันเอาวัคซีนเถื่อนมานะเธอรู้ไหม
ฉันไม่รู้อ่ะฉัน อันที่จริงแล้วฉันเป็นหมอแล้วฉันก็ไปขโมยยาของเขามาแล้วก็ ตอนนั้นเขาเขาเอายาบ้าบิ่นมา
อย่าพูดกับฉัน ฉันไม่รู้เรื่อง
รู้จัก คนชื่อน้องเนยไหม ฉันจะพิมพ์ไปว่าไม่รู้จักก็แล้วกันแต่ฉันพิมพ์ไม่เป็น ไม่รู้จัก อันนี้ฉันบอกอันนี้ฉันบอกคนพิมพ์นะฉันไม่รู้จัก งำ งำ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 เบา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  หน้าจอแตก อุ้ยใจหายใจหายหมด ฉันเจอลงแบบลงพย ลงพยไอ้ไอ้ไอ้
วันนี้ผม พืชน้อยร้อยลีลาผมจะมา
สุนี
ผมจะมาขายของ
นี่
ว้าวเราเจอกับคุณโจ๊กใส่ไข่อีกแล้วและตอนนี้แม่ผมกำลังโดนไล่เพราะว่าเพื่อนสองคนดึงมาและเราก็ต้องโดนแล้วเราก็จะ สาธิตวิธีฉีดวัคซีน
ซีแง่แก่กันเลย
และแม่ผมจะสอนวิธีฉีดวัคซีนด้วยใครฉีดไม่เป็นเดี๋ยวแม่ผมสอนให้
สวัสดีจ้ะสเมลี่เฟส
อย่าดราม่านะจ๊ะฉันเอาแค่ความบันเทิง
จ้ะเดี๋ยวเอาแดแม่ฉันเอาแค่ความบันเทิง ไอโอเลี้ยงออกเลยอีอี แกจะทำให้ฉันตายแล้วสิ
เออมีกล่องหาผัวด้วยแม่ทำไมแม่ไม่หากล่องมา
มันใช้เวลาไหมเนี่ยพืชน้อยร้อยลีลา
ใช่สิถ้าไม่ใช่เวลาผมจะอยู่ตรงนี้ล่ะผมก็นอนไปแล้ว
สีแง่แก่กันหมดแล้ว ฉันฉันไม่ซ้อนดีกว่าเดี๋ยวฉันโอ้ยนางหมาท่า
มาถ่ามือที่
เคอร์ซี่
แล้วคุณแม่ออกไปทำไมล่ะ
ฉันจะมา
เห็นไหมผมบอกแล้วมันใช่เวลาหาผัวไหมเนี่ยแม่ เพื่อนเขากำลังล้มนะ ทำไมแม่ไม่เอาเข็มฉีดยาทิ่มตายสมัยรีเฟซนั่นเลยล่ะไอ้เจ้าหูใส่ใครนั่นน่ะ
ก็มันใส่หน้ากากอุ้ยฉันได้อีจอยขอบคุณมากอีจอย ฉันได้อีจอยมา
สวัสดีฉันคือจอยเอง ยังไม่ได้เรียกฉันเลย
แก แกชื่อป๋องไอ้ป๋องอุ้ย เอา
เขาโดนจับสุดขีดกันหมดแล้ว ให้ผมมาช่วยไหม
ไม่ต้องไอ้จอยฉันยังไม่ฉันยังไม่ได้เรียกแกฉันก็ควบคุมไม่ได้
ทำไมคุณไม่เรียกผมตั้งแต่เมื่อกี้ ผมบอกคุณแล้ว
ว่า
ให้เรียกผม
ฉันไม่เรียกทำไม
คุณไม่ได้ชื่อจอย ผมชื่อปอง คุณไม่รู้อะไร
ไอ้
คุณอย่ามาพูด คุณมันโง่ อ๋อ มันพุ่งผีมาแล้ว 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 ทำไงดี
จอยนะฮิวแม่ได้ไหม
ไม่ใช่จอย ผมคือ
ปอง
ผมคือปอง
ฉันขอฮิวตัวเองก่อนเดี๋ยวมันจะล้มระเนระนาดกันหมด
ทำไมไม่เรียกผมมาแล้วเอาผมไปเก็บซ่อนในตู้ มันง่ายดี ออก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเอาเก็บไปซ่อนในตู้ก็ได้เดี๋ยวฉัน
ผมคือจอย ผมบอกว่าถ้ามีเสียงรบกวน ผมก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ ผมไม่รู้ ผมคือจอย
ก็แกงูไงแกไม่มีสมองหัวแกเป็นหัวแกอยู่ในนั้นอะเป็นเหล็กหมดเลย
มันเป็นชิปเล็กๆ ซึ่งมีความจำ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ็ม บี ซึ่งนั่นก็คือหนึ่งจิกกว่านั่นเอง เพราะว่าความจำผมน้อย ผมถูกสร้างจากพลาสติกกับใยกระดาษและอะไรไม่รู้อีกมากมาย เพราะว่าผมได้ออกแบบมาเป็นเพื่อนของไอหุ่นไอสีเขียวๆที่มันอยู่ข้างเธอนั่นแหละ สวัสดีจ้า
ตาตาตา
ผมคือจอย
เข้าไปเลย
ลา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 
ไอ้จ้อยออกมาได้แหละฉันมีกล่องหาผัวอีกกล่องหนึ่ง
เยี่ยมมากเลยคุณแม่
แล้วก็ซ่อนอยู่ในนั้นนิ่งๆไว้นะจ้อย
ฉันไม่นิ่ง และฉันไม่ได้ชื่อจอย
แล้วฉันจะเรียกแกจอยทำไม
ฉัน เออ กูยังรู้ตายไปแล้ว
ไม้ตีหัวหมาจ้ะ
ฉันจะเอามา ร็อกอย่างนี้หลังจากนั้นฉันก็จะเก็บไว้หลังจากนั้นฉันก็ไปไปได้ไรความไปเลยไหลใหญ่ๆอ่ะ
โอ้มาช่วยฉันหน่อยสิจ๊ะ แม่หมอ
ไม่หมอประสิทธิภาพจ้ามาช่วยฉันหน่อยฉันไม่ช่วยทำไมอย่าเคลื่อนไหวฉันจะช่วยคุณโอเคไปเลยไปเลยมาค่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลยอ่ะช่วยปั่นนะจ๊ะ
ทำไมไม่ช่วยเขา
ก็ฉันช่วยปั่นอยู่นี่ไงจ๊ะ
ไปกันเถอะสะสะไม่ใช่สมอนสีสิ
สมาธิ
ไม่ใช่ลำยองออกลงเย้ตื้อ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 เจนค่ะ
ฉันนั้นตีมาแต่ไกลนะจ๊ะ เธอรู้ไหมว่าฉันรักเธอ ว่าฉันพุ่งมาแต่ไกลนะจ๊ะ ฉันจะพุ่งมาชนเธอ อยากกินโจ๊กฟรีกันไหมฉันให้กินได้นะ
ไม่อยากกินของแกนี่เหมือนโจ๊กโรงพยาบาลเลยฉันฝีมือฉันเองค่ะ
เออเธออยากกินไก่ปิ้งของแจ็คเดอะริปเปอร์ฉันก็จะไปขอให้นะ ถ้าเธอกินโจ๊กของฉันนะ
ฉันไป ฉันไปซื้อเองได้ หมอเอมิลี่อีกเออ ฉันมาแล้ว
ไปซื้อมายี่สิบบาทแต่ถ้าซื้อโจ๊กของฉันสามสิบบาทฉันจะให้ฟรีปีกไก่หนึ่งปีกของแจ็คนะจ๊ะ
ไม่ต้องให้ฟรีไม่ต้องให้เฟออะไรเลย
ทำไมล่ะเธอไม่อยากได้เหรอ
ไม่อยากได้ แค่นี้ก็ไม่อยากได้จนพอแล้ว
บายบายนะจ๊ะทุกคน เฮ้ยหมอคนนั้นมีไหนเนี่ยฉันต้องไปแจกโจ๊กฟรีอีกแล้ว ตอนนี้ฉันแจกโจ๊กฟรีได้แค่คนเดียวเองน่าเสียดายจังเลย
ไม่อร่อยเลยฮะ
โอ้ฉันพุ่งผีมาแล้วนะจ๊ะ
อ้าวทำไมไม่เห็นเหรอ แกไม่เห็น ไอ้จอยลูกแม่อยู่ไหน
อยู่ในตู้ครับ
ตอนนี้อึดอัดไหมจ๊ะ
ไม่ครับ เพราะว่าผมคือ ไอจอยกูโลก
อีสมองสิ อีอีอีลำยองอีกคนหนึ่งเนี่ยฉันไม่ช่วยแกแล้วนะฉันอุตส่าห์ช่วยแกไม่หิวฉันเลย
ก็ทำไมเธอไม่หิวเองล่ะเธอเป็นหมอไม่ใช่หรอ
ฉันเป็นเมดฉันมีแค่หู หิวหน่อยหิวฉันหน่อย
หิวก็ช้าเธอไปทำอะไรมาเนี่ย หนังเส้นหลังตึงหมดแล้ว เธอไปเอากระบอกปืนอีมาท่ามาตีหลังตัวเองใช่ไหมหรือว่าโดนจรวดโจ๊กเกอร์ล่ะ
โดนจรวดโจ๊กเกอร์จ้ะ
เออ
ก็จำได้ไหมตอนที่ฉันช่วยเธอน่ะ
ไม่ได้จ้ะ
ไม่ได้ฉันก็จะไม่ช่วย ไปกันเถอะ สมองเสียไม่ใช่
เหมือนว่าฉันวิ่งช้าลงนะ
ฉันอยาก อยากเคลื่อนไหวกูจะช่วยมึง
อ่าฉันตายแล้ว bye bye ฉันอาจจะได้กินโจ๊กฟรีคนที่สองก็ได้ มาช่วยฉันหน่อย ฉันไม่อยากกินโจ๊กฟรี
ฉันจะเอาเธอนั่งไม่ได้ เมื่อกี้ฉันเหมือนเห็นคนอยู่แถวนี้
ตีฉัน ตี ตีฉันอีกสักทีทารกกะ
ตีตูดฉัน
โอ้ baby baby บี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 เบอเบอเบอ
เราไปหาไอ้จ่อยกันไหม
นั่งมาเถอะ
ฉันหิว ฉันหิวให้ฟรี ไว้ฉันไปแล้วนะ ฉันไม่ช่วย เอาปืน ปืน ปืน
เอ๊ะฉันตายแล้วจะโทษที
ฉันไม่อยากกินโจ๊กฟรีเลยอ่ะ
ฉันจะเก็บปืนของเธอ ฉัน
โจ๊กฟรีของฉัน
ไม่มีปืนเหรอ
ฉันใช้ไปแล้วจ้ะ
โอ้โห ฉันตายจุดเดียวกับมึง ไอ้จอย
รอแป๊บนึง เดี๋ยวจอยพิทักษ์โลกไปช่วยเอง
ไม่ต้องพิทักษ์พิเทิกอะไรแล้วฉันจะให้หมอ ฉันไม่อยากกินโจ๊กฟรี
นั่งไปอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเธอจะไปที่ร้านโจ๊กของฉัน
ทำไมไม่เรียกไอ้จอยมาช่วยล่ะ ไอ้จอยกำลังตายอยู่เนี่ย
สมองมองมิงมิงส่งการร้องกัดดิ้ง ติ๊งต้องว้าย ว้าย
ฉันมาช่วยแล้วนะนางลำยองคนที่หนึ่ง
ได้กินโจ๊กฟรีกันหมดเนี่ยแหละ ฉันไม่อยากกินมันไม่อร่อย รสชาติมันเหมือน
เอดีนะที่จอยอยู่ในตู้ จอยเป็นหุ่นยนต์ไม่สามารถมีใครทำอะไรจอยได้ เฮ้อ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 
ลาก่อนฉันไม่อยากกิน
เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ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  จอยไม่ได้กินโจ๊กฮ่า
เย้ฉันฉันแจกโจ๊กหมดแล้ว รสชาติมันอ้วกเลยไม่อร่อยเลยฮะ ฉันก็ ฉันก็ว่ามัน แย่ที่สุดในชีวิตของฉันเลย ฉันไม่อยากกินมันอีกแล้ว สำหรับแค่นี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ